ฮัลโหล 大家好 สวัสดีจ้า วันนี้จะมาผัดไส้หมูแดงให้ดูจ้า วันนี้จะทำอ่าโรตีไส้หมูแดงจ้า 今日嚟整呢個啊誒叉燒誒印度薄餅叉燒派俾大家睇嘅嚇。跟住而家我就炒啲餡先啦，我就整個我買咗叉燒㗎。อันนี้ก็จะซื้อหมูแดงมานะคะ ซื้อซื้อหมูแดงมา เราจะมาผัดไส้ทำไส้ก่อนจ้ะ 有叉燒啦，有誒呢個鰻魚汁，อันนี้ก็จะเป็นปลาไหลซอสปลาไหลนะ ออกหวานๆนะคะ ถ้าใครมีซอสหมูแดงก็สามารถใส่ซอสหมูแดงได้จ้า แล้วก็มีหอมใหญ่ซอยแล้วก็洋蔥誒剁碎佢嘅，切碎嘅，切切好碎嘅啊。好啦，我哋整啦，大家。เราจะมาผัดไส้ก่อนจ้ะ 落少少油落去啦，ใส่น้ำมันนิดเดียวจะไม่ใส่เยอะนะคะ 落少少油就得噶啦。爆香嗰啲蒜誒嗰啲誒洋蔥，เราเราจะมาผัด ผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้สุก ผัดให้ออกเหลืองๆไปเลยจ้ะ 炒到佢熟啊，同埋有啲少少誒金金黃。炒落去啊！我哋炒啦，ผัดไส้ก่อนจ้า ทำโรตีไส้หมูแดงจ้า จะเป็นอาหารว่างหรืออาหารเช้าก็ได้นะคะ 做啊當啊早餐又好啦，當啊小食下午茶又好啦啊。做法好簡單啊！你買嗰啲印度薄餅嚟又可以整到噶啦嚇，大家啊，唔使搞咁複雜，唔使自己搓粉噶啦，咁麻煩啊！我教嗰我我教嗰啲大家啦，最好個方法噶啦嚇，又唔使嘥咁多時間，ก็จะไม่เสียเวลามาก เราไปซื้อ เราไปซื้อโรตีโรตีแผ่นใหญ่ๆมานะคะ แผ่นใหญ่นะคะ อย่าเอาแผ่นเล็กนะคะ แผ่นเล็กมันจะห่อไส้ไม่ได้จ้ะ你買嗰啲印度薄餅咧，誒買大塊啲啊，有冇買？佢有誒兩種嘅，有細塊同埋大塊嘅。你買你買嗰啲大塊啲啊，可以預嚟包餡咁樣嘅啊。ก็จะซื้อแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ แผ่นโรตีนะคะ มันจะได้ห่อไส้ได้จ้า อ่า เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วจะผัดให้มันออก ให้มันสุกกว่านี้ 炒得佢好熟好熟啊！
เราจะผัดไส้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าตู้อบ เดี๋ยวเราทำเอ่อทำไส้ก่อนทีนี้เราเอาแผ่นโรตีมา ทำให้ไม่ทำให้มันคลายเย็นก่อนจ้าทำให้มันไม่เย็นเอาออกมาจากช่องฟิตใช่ไหมล่ะ ทีนี้เราต้องรอให้มันอ่าไม่เย็นซะก่อน รอให้แป้งมันนิ่มออกนิ่มๆซะก่อน พอเวลาเราใส่ไส้ไส้ไปได้เราก็จะพับได้จ้ะ 攞嗰啲誒喺冰箱攞嗰啲誒印度薄餅出嚟先，解凍咗之後咧，唔好唔好唔好太過溶喎嚇，太過溶就唔得噶啦嚇，佢又整唔到啦。ทีนี้เราจะใส่หมูแดงเข้าไปหรอที่ชาซิวหรอเฮ้ยล่ะ 炒啦，細火啲，呢度就細火啲，ใส่หมูแดงเข้าไปผัดแต่ทีนี้เราไม่มีอะไรมากมายเราใส่พริกไทยเข้าไป หล่อที่อู่ที่ฝันเหรอเฮ้ย 叉燒就熟咗啦，叉燒就熟咗啦。ทีนี้เราจะมาใส่ซอสละทีเนี้ย หล่อที่แอร์มานยูเจิงเหรอเฮ้ย ใส่ซอส ใส่ซอสอ่าปลาไหลเข้าไปจ้ะซอสญี่ปุ่นซอสปลาไหลนะจ๊ะ ถ้าใครมีซอสอ่าซอสของอ่าซอสหมูแดงนะคะ ก็สามารถใช้ซอสหมูแดงได้จ้ะทีนี้เรามาชิมรสจ้ะนี่ขอชิมก่อนนะคะ ก็มาซีเหมละอืมเอาเสียงหลอกซิวๆแขจับเราเลยมันยังไม่หวานนะคะ ทีนี้เราจะใส่ซอสเข้าไปอีกจ้าจอยหล่อซิวๆที่เจิมจับเราเฮ้ยคือจงไม่เกาถิ่นไปอ่ะโหล่ะเอาจะหล่อซิวๆนี่ก่อนยังไงเอาเอาหมูก็ที่ชาซิวเจิงเอาจะหล่อฟันแขเราเฮ้ยซิวๆแขจับเราเฮ้ยแล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศไปนิดนึง ทีนี้ก็ผัดให้มันเข้ากันจ้ะ咁樣都好似叉燒醬噶啦。嗯，OK，好好味啊，好好食啊。嗰啲醬咧，佢又唔甜，我就落少少糖落去啦。มันก็จะไม่หวานมากนะ ทีนี้เราก็จะอยากให้มันหวานอีกนิดนึง เราก็ใส่น้ำตาลไปอีกครึ่งช้อน มันจะได้มีรสชาติแบบหวานๆออกหวานๆหน่อยจ้ะเช้าเลยเฮ้ยเช้าเช้าเช้าอะเคยที่ทองยงจะตักกะละ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะล่ะ搞掂啦。咁啊，攤凍佢啦，攤凍佢之後咧，先要嚟包嗰啲印度薄餅啊。攤熟攤凍佢先啦。好啦。嗱，搞掂啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวชิมได้จ้ะอืมอร่อยมากเลยจ้ะออกหวานหวานโอเคจ้ะ呢個醬汁好好食啊，好好味噶，甜甜地啊，OK 噶啦，啲醬汁唔錯噶，啊，好好食噶啊。咁啊，攤凍佢咧，咁啊攞啲印度薄餅喺冰箱攞出嚟嘅，啊，咁啊解凍咗之後咧就可以嚟包餡，跟住攞去焗焗爐焗咗佢嘅啊。誒，一陣就再見，เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนที่ห่อนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาแล้วจ้า ทีนี้เราเอาโรตีออกมาประมาณสักสองสามนาทีได้นะคะ ทีนี้มันเริ่มอ่อนตัวลงแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใส่ไส้咁嗱，我哋攞去誒印度薄餅喺冰箱攞出嚟，大概兩三分鐘之後，佢又開始冇咁冇咁凍啦嚇，開始軟化啦。咁我哋可以包啲餡，放啲餡落，放嗰啲叉燒落去啊，放啲叉燒落去啦。เราก็จะใส่หมูแดงเข้าไปนะคะ ใส่หมูแดงเข้าไปแล้วก็พับ 落啲叉燒落去แล้ว跟住我哋摺摺一摺佢，摺一摺佢แล้ว就攞個叉咧壓一壓邊佢。ทีนี้เราจะใช้ส้อมนะคะ ปิดปิดไอ้ด้านข้างมันจะทำให้มันชิดกับด้านข้างนะคะทำให้มันชิดกับด้านข้างจะเพื่อไส้มันจะได้ไม่แตกออกมานะคะเราก็จะทำการปิดนะคะทำการปิดแล้วจ้ะทีนี้ ทีนี้นะคะเราจะให้มันมีแบบว่า ถ้ามันมีช่องว่างสำหรับในการที่ว่ามันจะ คือเราจะทำให้มันมีช่องว่างว่างั้นเถอะ跟住我哋壓一壓佢側邊咧，俾佢定型之後，我哋用刀仔啦，界一界斜斜打斜界，俾佢透下氣咁解啊。เราก็จะเราก็เป็นการกรีดกรีดตรงไอ้ตรงตรงกลางนะคะกรีดกรีดสักหน่อยนึง เพื่อมันจะมีแบบว่ามีแอร์มีอะไรออกมานะคะ เวลาเราไปอบเนี้ยมันจะได้มีระบายออกมาจ้าเนี่ยทำอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปอบแล้วจ้ะเดี๋ยวทำอีกทำอีกสักสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะทำสองชิ้นให้ดูนะคะ อ่ากระจกละเอาเจ๋งซ้ำไฟตัวละเจ๋งซ้ำไฟไปตากาไทยละ呢個早餐好容易噶吓，做早餐噶唔錯噶，大家吓，做早餐啦，มาจิบให้เคยละ 接俾佢，接俾佢之後เราจะ用嗰啲叉啦，壓一壓佢側邊，俾佢定型啊！เราจะทำให้มันด้านข้างเนี้ย บีบีด้านข้างมันให้มันชิด เพื่อไส้มันจะได้ไม่แตกออกมาจ้า นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการกรีดให้มันมีช่องว่าง ก็อย่างออเดยงโต้ใจแล้วกายกายเคยตาแชกายอ่ะตาแชตาแชอะไรกายกายเคยอ่ะ好啦，โอเค 搞掂兩塊啦啊，咁啊，最後一塊啦啊，最後一塊做法一樣嘅啊，เราจะทำชิ้นสุดท้ายให้ดูนะคะ ที่จริงเราต้องทำสี่ชิ้นเพราะว่าไอ้ที่อบเนี่ยมันไม่พอจ้ะมันไม่กว้างพอ ก็มาเจ๋งเจ๋งฟันจะไฟละอ่ะเจ๋งฟันจะไฟละก็มางะจะงะเคยเจ้าที่หาโดยเต็งเยงเจ๋งก็เต็งเยงเคยทำให้ด้านข้างอย่างนี้นะคะทำให้ด้านข้างให้มันชิดจ้ะพอชิดแล้วทีนี้เราก็เอามีดนะคะ มามีดกรีดเข้าไป用啲刀仔啦，界一界佢打斜咁樣界อ่าทีนี้เราจะไปอบแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทีนี้เราจะไปอบอบร้อยแปดสิบองศาอบประมาณยี่สิบถึงยี่สิบสองนาทีก็มาเอาร้อยหยับที่ร้อยให้กกแกกกโลกกแก一百八十度焗咗二十至廿二分鐘到啦。เดี๋ยวจะไปอบก่อนจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะอาจุนเถากินนะตายก็ทีนี้พายของเราก็ถึงเวลานะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเราอบประมาณยี่สิบสองนาทีค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาออกให้ดูนะคะอ่า焗咗佢誒廿二分鐘之後咧，我攞俾大家睇啊。嗱，焗好之後咧就咁樣樣嘅，大家啊。好啦，咁就上碟啦。เราก็จะมาใส่จานนะคะ อบไปแล้วประมาณยี่สิบสองนาทีจ้าร้อยอบยี่สิบถึงอ่ายี่สิบสองนาทีนะคะ ถ้าใครอยากจะอบยี่สิบนาทีก็ได้จ้า上碟啦啊！做法好簡單嘅，大家又簡單又好食啦，係嘛？又簡單得嚟又好食啦嗱。
เสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทีนี้มันจะได้ถ้าอบประมาณยี่สิบสองนาทีแล้ว อ่าแผ่นอันเนี้ยแผ่นโรตีมันจะกรอบจ้ะอยู่ก็กกตายคอยอ่า廿二分鐘到咧，佢就會鬆脆啊，佢就會脆啲啊個皮啊。如果二十分鐘就都係脆，但係又唔好太脆嘅嚇。你可以焗誒二十分鐘都得嘅。如果你想誒焗嘅話，誒想脆啲，誒金黃啲，咁啊焗出嚟啊靚啲，就廿二分鐘啦啊！โรตีหมูแดงไส้หมูแดงของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยจะพร้อมรับประทานแล้วจ้า 嗱，搞掂晒啦，大家試下啦，啊，唔錯噶，好好食噶啊，อร่อยมากเลยจ้า ไปรับประทานนะจ้า จอยกินนะ大家，拜拜。